ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
นี่โอ้ยหอมหอมหอมถ่ายจะเข้าได้เด้อนี่ขั้นตอนสุดท้าย ใส่น้ำปลาร้าเชิญยิ้มลงไปโอ้ยหอมหลายโอ้ยหอมเป็นตาไนหอมจนดังหักเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้ นี่นี่ มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับ ตำซั่วปูปลาร้านะครับผมแล้วก็นี่ครับลาบหมูเหยาะด้วยน้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนูครับ
อืม
ลองเบิงไอ้ลองเบิง
อ่าลองชิมดูก่อนนะครับ
โอ้ยหอมจะดังหักหอมปลาร้าหลาย
อืม
เป็นเป็นไหนครับ
อืม
เป็นไหน
แซ่บมากเลยครับ
มหาศาลบ่
โอ้มหาศาลเลยครับเอ้ยนี่งั้นเดี๋ยวผมเอากลับบ้านด้วยสองขวดครับ
ครับ ได้เลยครับผมจัดให้ครับ
อืมเฮ้ยถามหน่อยครับ
ครับ ครับ
ปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยทำจากปลาอะไรครับ
ทำจากปลาทะเลครับและวัตถุดิบจากธรรมชาติสามารถเก็บไว้ได้นานด้วยนะครับนี่ครับและที่สำคัญนะครับสามารถทำอาหารได้หลายเมนูไม่ว่าจะเป็นต้มยำตำแกงนี่เฮ็ดได้เหมือนเลยครับรับรองแซ่บมหาศาลเลยทีเดียวเชียวเดียว <laughs> แมนครับ
อืม อือฮึ ทีเดียวเชียวเดียวเลยนะพี่นะเฮ้ยพี่ผมถามหน่อยดิถ้าผมไม่ได้มาซื้อน้ำปลาร้าที่ร้านเนี่ยผมหาซื้อได้ที่ไหนบ้างอะพี่
โอ้ยตอนนี้มีขายแล้วครับมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศฟู้ดแลนด์วิลล่ามาร์เก็ตลอสันและก็แม็กมาได้ปั๊มพีทีและร้านสะดวกซื้อทั่วไปด้วยครับ
อืม
บอกเลยเดี๋ยวผมจัดให้เอาเอาเอาว่ากลับบ้านเนาะ
ได้ครับได้ครับ กลับบ้านอีกสองขวดครับ
ครับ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 
อ้าวเฮ้ยพี่คิง
อ้าว
สวัสดีพี่
ไม่สวัสดีจิ๊บ
โอ้โหเจอพี่คิงก็ดีแล้วตอนนี้เศรษฐกิจไม่รู้เป็นยังไงอะไรก็แพงไปหมดเลย
อืม เออ
ผักก็แพงไก่ก็แพงหมูก็แพงน้ำมันก็แพงแต่เมียถูกเสมอ
เอ้ย
นี่ขอบ่นหน่อยนิดนึง
เรื่องอะไร
เมื่อกี้นี่ไปซื้อน้ำส้มมาปกตินะซื้อสามขวดห้าสิบ
อ๋อ เออฮะ
เมื่อกี้นี่ไปซื้อสามขวดร้อย
โอ้โห โหดจัดทำไมส้มมันแพงหรือไงวะ
เขาบอกส้มไม่แพงแต่ว่าสีผสมอาหารแพง
เฮ้ย นี่ไปไอ้ดับเบิลเจใช่ไหมล่ะ
เอ้ยโหดับเบิลเจเขาไม่ใส่
ไม่ใส่สีผสมอาหาร
ไม่ใส่น้ำส้มเลยสีล้วนๆ
เฮ้ย
โอ้ยกลับก่อนดีกว่าพี่อาร์มน้ำส้ม
เอ้ยเดี๋ยวสิแหมพอได้หาแล้วรีบกลับเลย <laughs> โอ้โหนั่งคุยกันก่อน
กินด้วยนะพี่
นี่เออเรื่องของแพงพี่ก็เคยเจอเว้ย
เออ
พี่ไปตลาด
เออ
แล้วแม่ค้าเขาเรียกให้ไปซื้อปลาทูเขาบอกว่ามีโอเมก้าสามกินแล้วจะฉลาด
เออดีดิเอ้ยแล้วเขาขายยังไงอ่ะ
เออ ก็เขาขายเข่งละสามสิบแล้วเขาบอกพี่ว่าถ้าซื้อวันนี้สามเข่งนะคิดแค่สองร้อย
อ่า เอ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นราคาหรือว่าอะไรเนี่ยเข่งละสามสิบ
เออ
สามเข่งสองร้อยแล้วเขาโกงแล้ว
ไม่พี่ก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านกินอยู่ได้สามสี่วัน
เออ เออ
พี่นึกขึ้นได้เว้ย
เอาแล้วไง
เฮ้ยนี่แม่ค้าเขาคิดเงินผิดนี่ว่าเข่งละสามสิบสามเข่งก็แค่เก้าสิบนี่คิดสองร้อยเกินไปตั้งร้อยสิบ
นั่นไง มีเรื่องแล้ว ก็นั่นนะด
พี่ก็เลยกลับไปโวยวายแม่ค้า
ิ เออ
บอกแม่ค้านี่โกงเงินฉันเหรอคิดเงินผิดนี่
อืมแม่ค้ารีบคืนตังค์เลยเด้
เปล่าแม่ค้าเขาบอกฉันว่านี่ไงโอเมก้าสามเริ่มทำงาน
อ้าว
อืม
ฉลาดขึ้นเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> ใช่โอ้โหโดนไปร้อยสิบแล้วนะ
โถ โดนร้อยสิบเลย